ขอไข่ขอขวดขอควายขอคงขอขังมอหมูต่อตาน ขอจิงชอช้างหอโตตอเจอยอหญิงตอตาตอตักตักผาตอโตตอเต้า นอนเนนอนเนตอเต่า ทอถุง ทอฐานทอชม นอหนูบอใบไม้บอบาหอพึ่งหอฝาหอนหานหอฟันหอนเฮาบอม้ายอยักษ์รอเรือนอลิงวอแหวนวอวาอฉีรอเสือหอชีโนวาออางอวู
อ่านย้อน
ไอรอนหอฮูออานอวาอชีหอเสือ หอฉีโนวาวอแหวนนอลิงรอเรือยอยักษ์บอม้า หอนเฮาหอฟัน หอทานหอฝาหอพึ่ง บอบาบอไม้นอหนู ทอทง ทอฐานทอถุง ตอเต่ารอเน็ก นอเดนนอนเท้ารอโท ทอฐานตอตัก ตอดา ยอหญิง ทอเชยรอ ตอโซ ทอฐานทอจีนตอตานมอหมู ฮอเฮา คอคัง คอคนคอควาย คอขวด คอไข่กอไก่
นี่
ไก่ ไม้ไม้กาขาปลา อายอน
เออ
บาขากาไม้ไม้ไก่ ไข่มาตาฝาสวา อายอน
อืม
ตาบาฝาตา มาไข่
อ่านใหม่
ไก่ไม้ไม้กาขาปลา ไข่มาตา ฝา ชาวา มอ บู บูปูเต่าเสือ อายอน เสือ เต่าปู หมูบู หูหมูปูเต่าเสือ อายอน เสือ เต่า ปูหมูหู บู บูหู
งู
หมู หมู ปู เต่า เต่าเสือ หมูหนู ปูเต่าเสือ รักอา กออากา กากากา ตออาตา ตาตาตา ฝอฝา ฝาวาผา ขอขา ขาขาขา กาตา ฟากา ขากา ระอี ตอยบี บีบีบี บุยมี มีมีมี กามีตา โออีอี อีอีอี อีกา บี ตาสองตา บอบือ บือ ตาดีมีมือสองมือ ถออือถือ ถือถือถือ ตาดีถือกา ตา